สวัสดีครับ FC ทุกท่านพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ วัดมณีวงศ์ครับ จังหวัดนครนายกครับ เขาบอกว่าตรงนี้มีสถานที่ ท่องเที่ยวนะครับน่า เข้าไปดูครับ มาถึงนี่ครับ นี่ครับวัดมณีวงศ์ จังหวัดนครนายก เข้ามา
ขึ้นเดินได้นะครับผมเชื่อศรัทธาแล้วเดินขึ้นมาเลยนะครับผม
ไม่รู้
องค์พระประธานนะเงินขอทอง
อันนี้ไหว้พระไงแต่จุดที่เขาไปเที่ยวที่อีกที่หนึ่งมั้ง มันมีที่เข้าไปถ้ำเป็นถ้ำ
หน้าวิหารเรานะฮะจะเห็นนะครับมีองค์เทพรัสเซียนะยืนเฝ้าประตูอยู่สี่องค์นะครับผม
อันนี้หน้าวัดครับ
องค์แรกนะฮะการงานความรักธุรกิจนะครับ
ครับหลังจากที่เราไหว้ พระประธานอุโบสถเสร็จนะครับ ก็จะเข้าถ้ำพญานาคครับถ้ำบาดาลตรงนี้ครับ นี่ครับทางเข้าถ้ำ นู่นครับถ้ำพญานาคข้างใน คือเข้า คนเยอะครับ อันนี้จุดแรกอ๋อเป็นทางเข้า อันนี้เป็นทางออก เขาเข้าทางไหนอ่ะ อันนี้ทางออก อ้าวนี่มันทางออกทางเข้าทางโน้น ทางเข้าทางโน้นนี่มันทางออก นู่นซันอยู่ข้างหลังนู่นน่ะกับพี่ปาน นู่นอู้ตาแม่หนูนะ มาดูถ้ำครับ เดินเดินเดินนู่นทางเข้า นี่
ฝั่งโน้นอ่ะ
ทางเข้าถ้ำ นี่ครับอลังการครับ
ของมีจำนวนจำกัดนะครับวัตถุมงคลมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับนะครับวัตถุมงคลหรือว่าท่านที่มาใหม่นะครับยังไม่ได้รับวัตถุมงคลแจกฟรีนะครับจากหลวงพี่ต่อนะครับเชิญได้เลยนะครับวันนี้นะครับ หลวงพี่ต่อนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์นะครับอนุญาตให้ท่านรองเจ้าอาวาสนะครับมาแจกวัตถุมงคลแจกฟรีนะครับเชิญได้เลยนะครับทุกท่านเลย
นี่คือทางเข้าครับ ไปเข้าเลยเข้าเลย นี่ทางนี้ทางนี้
เข้ามารับได้เลยครับพี่ทุกท่านเลยทุกคนเลยก่อนขึ้นชมวังพญานาคนะครับ เข้ามารับก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเรานะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านใดที่ยังไม่ได้รับวัตถุมงคลแจกฟรี เชิญได้ทุกท่านเลยครับแบมือได้เลยนะครับแบมือรับวัตถุมงคลแจกฟรีได้เลย
เดินเลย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 
ครับหรือว่าท่านใดที่จะร่วมสร้างอุโบสถกับท่านนะครับก็สามารถร่วมสร้างอุโบสถกับท่านได้ครับเข้ามาได้เลยครับขยับเข้ามาได้เลย
นี่ทางเข้าครับ
ครับเชิญได้เลยนะครับ ก่อนขึ้นชมวังพญานาคนะครับรับวัตถุมงคลแจกฟรีก่อนเลยนะครับ
อุทยานปฏิบัติธรรมหทัย
ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับนะครับ
นเรศวร
เชิญได้เลยนะครับ
วัดมณีวงศ์ครับเข้ามาก็จะเป็นนี่ครับ เป็นเหมือนถ้ำครับ คนเยอะครับวันนี้ เข้ามาก็จะเจอ วัตถุมงคลครับ เช่าวัตถุมงคล พระครูปิยะรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อ นะครับอลังการครับ ในทางเข้าวันนี้คนเยอะ เราก็ โอ้นี่ครับ ที่ เดินไปทางนี้เดินไปทางนี้ คนไทยคนต่างชาติ นี่ทำบุญกันครับ ฝั่งทางโน้นเป็น พึ่งพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ นี่พม่าครับนะ โอ้ คนพม่าเขาจะแต่งตัวแบบ มิดชิด นี่ครับ
สวยนะครับช่วงวันเทศกาลเท่านั้นนะไม่มีโอกาสบ่อยนะบอกเลยว่าจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นที่จะได้ข้อศีรษะนะจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะหรือแม้ท่องเที่ยวท่านใดนะฮะที่มีจิตศรัทธานะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่นะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาท่านใดที่ทำบุญครบ100
โอ้โห คนเยอะมากครับ
บาทนะครับรับไปเลยนะครับเหรียญปู่ศรีสุโธนาคราชรุ่งดวงเศรษฐี
อันนี้รูปปั้นบูรพ กษัตริย์
หนึ่งเส้นหนึ่งองค์รับไปเลยนะฮะเพราะว่าโอกาสแบบนี้นะบอกเลยว่าถ้าเท่ากับท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์นะ
นะครับ
ท่านใดที่จะให้หลวงปู่เราได้เคาะศีรษะก่อนเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะ
นี่
เคาะศีรษะอย่างเดียวก็ได้นะเข้ามาหาหลวงปู่เราได้เลยตอนนี้หลวงปู่เราถือไม้เท้าพญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดประจำวังบาดาล
กดเงินกดทอง เกวียนทอง
ด้านซ้ายมือเลยนะในวันช่วงเทศกาลเท่านั้นโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยนะผมบอกเลยโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อย วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าเผื่อสิ่งไม่ดีในตัวท่านก็จะได้ออกไปบอกเลยว่าเผื่อสิ่งไม่ดีในตัวเราจะได้หลุดไป พรุ่งนี้เป็นวันต้อนรับปีใหม่เผื่อจะได้ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเรา
ครับ ของดีครับ
เชิญนะครับท่านใดที่จะให้หลวงปู่เราได้ข้อศีรษะนะมาเลยนะฮะด้านซ้ายมือเด็กเล็กเด็กน้อยผู้แก่ไม่เท่าไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดวัยไม่จำกัดเพศ
นี่เป็นตู้กระจก
ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนในทุกวันเทศกาลเท่านั้น
มาตรงจุดนี้
ถ้าได้ทำบุญครบ100 บาทนะครับรับไปเลยนะครับเหรียญปู่ศรีสุโธนาคราชรุ่งดวงเศรษฐี
อลังการครับ นี่ครับอันนี้คือ ถ้ำพญานาค
วัดมณีวงศ์ของเรา ท่านใดที่จะให้หลวงปู่เราได้ข้อศีรษะ
วันนี้วันส่งท้ายปีเก่า คนเยอะมาก
ใช่ไหว้พญานาค
สวยครับสวยครับทำไม
ไหว้ว่าปู่พญานาค เขียนไม่เป็นเนี่ยนะ
ถ้ำพญานาค พญานาคองค์ใหญ่ อลังการมาก อันนี้ปากทางเข้าถ้ำ ปากทางเข้าถ้ำครับ มีหลายชั้นนะครับ อ๋อ ทำเป็นถ้ำครับอลังการมากครับ นี่ครับ ถ้ำพญานาคครับอลังการมากพี่น้อง วัดมณีวงศ์ครับจังหวัดนครนายก โอ้โห แลแบบลึกลับซับซ้อนครับ คนเขาจะมาทำบุญปิดทองกันครับ รู้มากก็ทุกข์มากเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ นี่ครับ ก็จะมีไฟแสงสี สว่างวูบวาบเปลี่ยนตลอดเวลา จะมีการเปลี่ยนไฟตลอดเวลา มีน้ำพุไหลลงมาเรื่อยๆ เป็นรูปปั้นครับ รูปปั้นแล้วก็มีการ ประดับด้วยเอฟเฟกต์ แสงไฟครับ แล้วก็แลดูลึกลับ เป็น ลึกลับซับซ้อนครับ อากาศข้างในเย็นสบายครับ อากาศเย็นครับเย็นสบายครับ นี่ครับคนก็จะเดินเลาะๆไป ตามผนัง เป็นประติมากรรม พญานาคครับ ประติมากรรมรูปพญานาคครับ เป็นปูนปั้น เห็น อือฮึ นี่คือทางออกเราครับ ก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันครับเป็น พญานาคน่าจะเป็นพันครับเป็นพันตัวครับในนี้มีทั้ง7เศียรมีทั้ง1เศียร ทำเกี่ยวขึ้นไปบนเสา บนผนังก็มีครับ คนเริ่มเยอะแล้วครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น signature ของที่นี่ครับเป็นพระใหญ่
ขยับเข้าไปข้างในเลยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านนะครับเชิญแวะเข้ามารับน้ำมนต์ด้านนี้กันได้นะครับเชิญร่วมทำบุญสร้างโบสถ์หลังใหม่ด้วยกันนะครับ ทำบุญกับหลวงพ่อ100 บาทจะได้กำไรเสาห้าหนึ่งอันนะครับ กำไรนี้เป็นกำไรเสาห้ากำไรค้าขายนะครับไม่ใช่กำไรตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้ปลูก
แต่ละจุดจะมีวัตถุมงคล นะครับวางจำหน่ายครับแล้วก็มี ร่วมกันทำบุญครับ ทำบุญรดน้ำมนต์ อันนี้ลอด ซุ้มพญานาค มีสังวาลมีเนี่ย ข้างในมีด้วย
เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับร่วมทำบุญถวายสมบัติให้กับพ่อปู่แม่ย่าด้านในได้นะครับ มาด้วยกันถวายด้วยกันได้นะครับขอโชคขอลาภด้านนี้ได้นะครับ
นี่ครับโอ้นี่อันนี้ถ้ำทองครับ ถ้ำทองครับ ข้างในมีแต่ ทองทั้งนั้นเลยครับเพชรนิลจินดาถ้ำทองถ้ำพญานาคครับ นี่ครับมีหีบเงินหีบทอง ครับ โอ้เยอะมาก นี่ครับ สร้อยสังวาลเข็มขัด เต็มไปหมดครับ ครับมีแต่เงินแต่ทองสาธุขอให้ลูกร่ำร่ำรวยรวย เงินทองไหลมาเทมา
มันคิดดีทำดีมันก็ต้องได้ดีก็ได้ประหยัด
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้ม เขาเรียกว่าสมบัติ ครับ คนติดครับ เป็นเส้นทางเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเขาเรียกว่าถ้ำทองครับ เขาจำลองเป็นเหมือนถ้ำพญานาคครับเป็นถ้ำทอง มีครับทองแท่ง พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาครับ ถ้ำสมบัติครับตรงนี้ พาพี่น้องเดินออกทางออกแล้วครับ คนเยอะมากครับ เดินนี่อากาศก็เย็นสบายครับ ถ้ำพญานาค บางคนเหนื่อยก็นั่งแล้วครับ เหนื่อยมากนั่งแล้วนั่งพักแล้ว นี่ลอดท้องพญานาค ลอดท้องพญานาคครับ แลดูลึกลับสลับซับซ้อนครับ ก็วิวก็จะ เหมือนกันครับ วิวจะเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ และสลับซับซ้อนครับเป็นเหมือนถ้ำจำลองครับ เป็นถ้ำจำลอง นี่ก็จะเป็นทางออกนะครับ คนเยอะครับวันนี้เป็นวัดที่น่าเที่ยวครับ มี ให้ทำบุญด้วยครับทำบุญ ใคร สายทำบุญก็ได้ทั้งบุญได้ทั้ง การ ท่องเที่ยวครับ นี่ประตูทางออกก็จะมีนี่ครับมี ฤาษี นี่เป็น ฤาษีครับ นี่ครับ ถ้ำฤาษี มีข้างบนด้วยครับข้างบนเป็นพระพุทธรูปปางต่าง แต่ละจุดก็มีจุดให้ทำบุญนะครับถวายสังฆทานครับ นี่ก็จะเป็นทางออกแล้ว วัตถุมงคล
นักท่องเที่ยวท่านใดที่ทำบุญครบ100 บาท
ก็จะเป็น
รับเลยนะครับเลย
ฝีมือช่าง
เศรษฐี
ประติมากรรมครับสวยงาม
ทั้งสองท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
นะครับฝั่งทางนี้จะเป็น
โบสถ์ใหม่ตรงนี้นะ
เทวดา
เงินปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะจะไปสมทบทุนสร้างโบสถ์ใหม่
นะครับ ประจ
โบสถ์เนี่ยตอนนี้โบสถ์ใหม่100 ล้านบาท
ำตัวเป็นรูปปั้นเทวดาแต่งองค์ทรงเครื่องด้วย ทองเหลืองครับสวยงามครับเหลืองอลาม ยาวเหยียดไปถึงนู่นครับ ตามรอบรั้วกำแพงครับ
โบสถ์เลยก็ปีใหม่นะช่วงเทศกาล
นะครับ
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็บอกว่าปัจจัยทำบุญนะไปเลย
ฝั่งทางนี้ครับก็จะเป็นนี่ ครับ
สิ่งไม่ดีนะในตัวเราก็หลุดออกไปนะวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะ
ประจำวันเกิดครับ ท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิดครับ
ปี เข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะเตรียมตัวตอนนี้เลย พญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ท้าวเวสสุวรรณครับ
ถ้าที่ศาลนะที่นะสิ่งไม่ดีในตัวเราจะหลุดออกไป
ฝั่งทางโน้นก็เทวดาทางนี้เป็นยักษ์
เราดู
อันนี้ประจำวันเกิดครับ
ไม่ดีในตัวเราออกไปเลย ไม่ต้องไป
ทูบ เทวดา แต่งทรงองค์ทรงเครื่องเงินครับ แต่ละจุดจะมีพระ พรมน้ำมนต์ แจก วัตถุมงคลนะครับบูชาเอาตามศรัทธาครับนี่เหรียญ นาคปก ใครสาย มูสายพญานาคครับมาที่นี่เลยครับวัดมณีวงศ์มีทุกแบบ มีทางออกนะครับ มีทางออกนะพี่น้อง ก็จะมาบรรจบทางที่ เข้ามาเมื่อกี้ครับ นี่ ขี่ควาย ลูกอะไรก็ไม่รู้ ลูก ข้างในก็เป็นร้านกาแฟครับกาแฟสด คนเยอะจริงๆพี่น้อง นี่เป็นถ้ำครับ ขออนุญาตลงไลฟ์จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปต่อไปจะไปที่ไหนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ